ลืมภาพเลดี้อังกฤษที่นั่งดื่มชาสวยๆไปได้เลย เพราะในโลกใบนี้ถ้าคุณรำดาบไม่เป็นคุณอาจไม่มีชีวิตรอดไปถึงวันแต่งงาน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเลดี้ซอมบี้ที่เปลี่ยนนิยายรักคลาสสิกให้กลายเป็นสนามรบสุดดุเดือดที่เต็มไปด้วยการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ เรื่องราวในเวอร์ชันนี้เกิดขึ้นในยุคศตวรรษที่ 19 ยุคที่ถูกคุกคามโดยโรคประหลาด เพื่อความอยู่รอดรัฐบาลต้องสร้างกำแพงสูงเฉียดฟ้า ที่เรียกว่า The Grand Barrier ล้อมกรุงลอนดอนเอาไว้ และยังมีคูเมืองที่ล้อมอีกชั้น โดยเรียกพื้นที่รกร้างนอกกำแพงที่เต็มไปด้วยอันตรายว่า The In-Between วิชาการต่อสู้เป็นตัววัดระดับชนชั้นในยุคนี้ การเป็นเลดี้ที่เพียบพร้อมไม่ได้วัดกันที่การเย็บปักถักร้อยเพียงอย่างเดียว แต่ต้องวัดกันที่วิชาการต่อสู้โดยแบ่งออกเป็น2ระดับตามสถานะ สายญี่ปุ่นใครที่ส่งลูกหลานไปฝึกที่นี่จะถูกมองว่าเป็นคนรวยระดับพรีเมียม มีระดับและสง่างามเหมือนมหาเศรษฐีอย่างมิสเตอร์ดาซี่ สายจีนจากเซาหลินเน้นใช้งานจริงฝึกหนักและดุดัน ซึ่งห้าสาวตระกูลเบนเน็ตคือศิษย์สายนี้ แม้จะถูกสังคมชั้นสูงถูกมองว่าดูไม่แพง แต่บอกเลยว่าฝีมือของทั้ง5สาวนี้ไม่แพ้ใครเลย ซอมบี้ในเรื่องนี้มีความพิเศษเพราะคนที่ถูกกัดยังไม่เสียสติทันที พวกเขายังสามารถพูดคุยและจิบชากับคุณได้เหมือนคนปกติตราบใดที่ยังไม่ได้กินสมองมนุษย์คำแรกเข้าไป แต่เมื่อไหร่ที่ได้ริมลองสิ่งนั้นสัญชาตญาณสัตว์ร้ายก็จะตื่นขึ้นคฤหาสน์รองบอนบ้านของนางเอกอลิซาเบธเบนเนตถูกดัดแปลงเป็นป้อมปราการขนาดย่อม รอบตัวบ้านขุดคูน้ำล้อมรอบ มีรั้วเหล็กแหลม และเมื่อพระอาทิตย์ตกดินสะพานเข้าบ้านจะถูกยกขึ้นทันที พี่น้องตระกูลเบนเนตต้องพกอาวุธติดตัวตลอดเวลาแม้ในห้องนั่งเล่น เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับวิกฤตที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีเมื่อหนุ่มโสดผู้มั่งคั่งอย่างมิสเตอร์บิงลีย์ย้ายมาอยู่ที่เนเธอร์ฟิลด์เขาได้จัดงานเต้นรำขึ้น บิงลีย์ตกหลุมรักเจนเบนเน็ตหนึ่งในพี่น้องเบนเน็ตทันที แต่เพื่อนสนิทของเขาอย่างมิสเตอร์ดาร์ซี่กลับสร้างความประทับใจติดลบด้วยการดูถูกอลิซาเบธว่าผู้หญิงคนนี้สวยไม่พอที่จะดึงดูดเขาทำให้อลิซาเบธกาหัวทันทีว่าดาร์ซี่เป็นผู้ชายที่น่ารังเกียจที่สุด ความขัดแย้งพุ่งสูงขึ้นเมื่ออลิซาเบธหนีไปสงบสติอารมณ์ข้างนอก และได้เจอคนรู้จักที่เป็นซอมบี้กำลังบอกความลับบางอย่าง แต่ดาร์ซี่กลับตามมากำจัดเธอเพื่อความปลอดภัยทำให้เอลิซาเบธโกรธมากเพราะเธออยากจะฟังความลับนั้น จากนั้นฝูงซอมบี้ก็เข้ามาบุกถล่มงานเต้นรำ ขณะที่ทุกคนกำลังวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด อาสาวพี่น้องเบนเนตกลับชักอาวุธออกมาจัดการกับสถานการณ์ จนดาร์ซี่ถึงกับตะลึงและเริ่มแพ้ทางให้กับเสน่ห์ปลายดาบของเอลิซาเบธ จากนั้นบิงลี่ก็เชิญเจนให้ไปดื่มน้ำชา คุณนายเบนเนตที่อยากให้ลูกสาวขายออก บังคับให้เจนขี่ม้าไปหาบิงลี่ตามลำพังท่ามกลางฝนกำลังจะตก เพื่อหาเรื่องให้เจนได้นอนค้างที่นั่น แต่เจนกลับถูกซอมบี้โจมตีได้รับบาดเจ็บและยังเป็นหวัด เมื่ออลิซาเบธตามไปดูแลเจน ดาร์ซี่กลับพยายามใช้แมลงเพื่อตรวจเชื้อซอมบี้กับเจน แต่อลิซาเบธก็ใช้ไหวพริบในการจัดการแมลงเหล่านั้นจนพิสูจน์ได้ว่าเจนปลอดภัย ความเก่งและรักครอบครัวของเธอทำให้ดาร์ซี่ยิ่งหลงรักมากขึ้นไปอีก แต่สำหรับเอลิซาเบธเธอเกลียดเขาหนักกว่าเดิม ระหว่างรอเจนพักฟื้นเอลิซาเบธต้องทนกับคำดูถูกในวิชาสายจีนของเธอ ดาร์ซี่เองก็ตั้งสเปคผู้หญิงที่เพียบพร้อมไว้สูงลิ่ว แต่อลิซาเบธก็ตอบกลับหน้าหงายว่า ในโลกที่อันตรายแบบนี้ความรู้เรื่องการรักษาชีวิตสำคัญกว่าการนั่งปักผ้าสวยๆ ความฉลาดและความเด็ดเดี่ยวของเธอนี่แหละ คืออาวุธร้ายที่สุดที่จะเปลี่ยนใจมหาเศรษฐีจอมหญิงให้สยบได้ในที่สุด เช้าวันต่อมาเอลิซาเบธรีบพาเจนกลับบ้านทันทีโดยไม่รอช้า และเธอยังทิ้งท้ายด้วยการปะทะอารมณ์กับดาร์ซี่ เธอต่อว่าเขาว่าเขาเป็นคนอวดดีที่ชอบดูถูกคนอื่น ส่วนดาร์ซี่ก็ตอบกลับทันทีว่าเอลิซาเบธเองก็เป็นคนที่ชอบตัดสินคนอื่นจากอคติเพียงอย่างเดียวเหมือนกัน ในขณะที่ความตึงเครียดพุ่งสูง คุณนายเบนเน็ตก็รีบเสนอให้บิงลี่จัดงานเลี้ยงเต้นรำ หลังจากที่เจนหายป่วย บิงลี่ตอบรับข้อเสนอนี้ทันที แต่ดาร์ซี่กลับไม่เห็นด้วยเลยเพราะมันอันตรายเกินไป ความคิดที่ขัดแย้งกันในครั้งนี้ ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเอลิซาเบธกับดาร์ซี่ดิ่งลงเหว จากนั้นไม่นานมิสเตอร์คอลลินบาทหลวงญาติห่างๆของพวกเธอ ผู้มีสิทธิ์ในมรดกและคฤหาสน์รองบอนต่อจากมิสเตอร์เบนเน็ตก็ปรากฏตัวขึ้น เขามาที่นี่พร้อมภารกิจหาภรรยาเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต แต่ด้วยบุคลิกที่ช่างประจบประแจงและน่ารำคาญทำให้เขาไม่เป็นที่ถูกใจของห้าสาวเลยแม้แต่น้อยคอลลินเล็งเป้าหมายไปที่เจนเป็นคนแรก แต่คุณนายเบนเน็ตที่กันท่าไว้ให้บิงลี่ก็รีบเบี่ยงเบนความสนใจ และได้แนะนำเอลิซาเบธแทน สิ่งนี้สร้างความไม่พอใจให้กับเอลิซาเบธเป็นอย่างมาก จากนั้นพี่น้องเบนเน็ตก็ได้เดินทางไปเยี่ยมคุณป้าในเมือง โดยมีคอลลินร่วมเดินทางไปด้วยตามคำสั่งของแม่ แต่ระหว่างเดินทางพวกเธอกลับต้องเจอเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ เมื่อซอมบี้แสดงความฉลาด โดยการล่อลวงมนุษย์เข้าไปติดกับ แต่ด้วยฝีมือของสาวๆทำให้จัดการพวกมันได้อย่างสบายๆ คอลลินแทบทำตัวไม่ถูก แต่เหตุการณ์นี้ทำให้เอลิซาเบธเริ่มกังวลอย่างหนัก เพราะมันพิสูจน์ให้เห็นว่าซอมบี้พวกนี้กำลังพัฒนาสติปัญญาไปไกลกว่าที่ใครคิด และความปลอดภัยที่เคยมีมาอาจกำลังหมดลงในเร็วๆนี้ เมื่อเข้าไปถึงในเมืองสาวๆก็พบว่ากองทัพได้มาตั้งค่ายประจำชั่วคราวที่นี่ทำให้พวกเธอได้ทำความรู้จักกับผู้หมวดวิกแฮม ทหารหนุ่มรูปหล่อที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ และในจังหวะนั้นเองบิงลี่กับดาร์ซี่ก็ขี่ม้าผ่านมาพอดี บิงลี่รีบแจ้งข่าวดีว่าเขากำลังจัดงานเต้นรำเร็วๆนี้ แต่สิ่งที่สะดุดตาเอลิซาเบธที่สุดก็คือท่าทีที่เย็นชาและเป็นอริอย่างรุนแรงระหว่างวิกแฮมและดาร์ซี่ ด้วยความสงสัยเธอจึงตัดสินใจถามวิกแฮมตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งวิกแฮมก็ได้เล่าความหลังที่น่าตกใจว่า เขาและพ่อสนิทกับครอบครัวดาร์ซี่มาก ตัวเขากับดาร์ซี่ก็โตมาพร้อมกันเหมือนพี่น้อง เมื่อพ่อของดาร์ซี่เสียชีวิตท่านได้ระบุพินัยกรรมมอบมรดกส่วนหนึ่งไว้ให้วิกแฮม เพื่อให้เขาได้มีชีวิตที่ดี แต่ดาร์ซี่กลับใช้ความอิจฉาและยึดอำนาจมรดกไว้เองทั้งหมด และไม่ให้อะไรเขาสักอย่างเดียว เรื่องราวนี้ทำให้ดาร์ซี่ดูเป็นคนใจดำอำมหิตในสายตาเอลิซาเบธมากขึ้นไปอีก และแล้วงานเต้นรำสุดหรูที่คฤหาสน์บิงลี่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่ไม่น่าไว้ใจ เอลิซาเบธตั้งใจมาพบกับวิกแฮม แต่กลับต้องเจอเรื่องปวดหัวเมื่อบาทหลวงคอลลิน ติดเธอแจชนิดไม่ยอมให้หายใจ จนกระทั่งดาร์ซี่เข้ามาขอเธอเต้นรำจากข้างหลัง เอลิซาเบธตัดสินใจตอบตกลงทันทีไม่ใช่เพราะพิศวาสแต่เพราะต้องการหนีจากความน่ารำคาญของคอลลิน แต่ในขณะที่งานดำเนินไป ดาร์ซี่กลับบังเอิญได้ยินคุณนายเบนเน็ตพูดเสียงดังว่า อยากให้เจนแต่งงานกับบิงลี่เพราะฐานะที่ร่ำรวยมหาศาล เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับดาร์ซี่อย่างมาก เพราะเขามองว่าครอบครัวนี้ไม่ได้จริงใจต่อบิงลี่เหตุการณ์ยิ่งเลวร้ายลงเมื่ออลิซาเบธแยกตัวไปตามหาน้องๆ แต่กลับพบว่ามีฝูงซอมบี้แอบเข้ามาในคฤหาสน์ เธอตัดสินใจเข้าปะทะเพื่อหยุดยั้งสถานการณ์ทันที ในความโกลาหลนั้น บิงลี่ที่ไม่เก่งเรื่องการต่อสู้กลับพลาดท่าล้มหัวฟาดพื้นจนสลบไป เอลิซาเบธพยายามคุยกับซอมบี้ที่พอคุยได้ ซึ่งพวกมันบอกว่าเพื่อนใหม่เป็นคนพาเข้ามา แต่ยังไม่ทันได้คำตอบดาร์ซี่ก็พุ่งเข้ามาจัดการซอมบี้ทั้งหมด ก่อนจะรีบเข้าไปช่วยบิงลี่ ด้วยเหตุการณ์นี้เอลิซาเบธเห็นมุมมองดีๆของดาร์ซี่ เธอจึงบอกเขาว่าเขาน่าชื่นชมเพียงแต่เราควรเป็นมิตรที่ดีต่อกัน แต่ดูเหมือนคำพูดนั้นจะสายไปแล้ว เพราะหลังจากงานดาร์ซี่ตัดสินใจพาบิงลี่และเหล่าน้องสาว กลับลอนดอนโดยไม่มีกำหนดกลับ เพราะเขาต้องการให้บิงลี่ออกไปเพื่อคู่กับน้องสาวของดาร์ซี่แทน ทิ้งเจนให้จมอยู่กับความเสียใจอย่างหนัก โดยมีอลิซาเบธคอยอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจไม่ห่างหลังจากการย้ายออกของบิงลี่ไม่นาน บาทหลวงคอลลินก็ตัดสินใจขอเอลิซาเบธแต่งงานทันที พร้อมเงื่อนไขที่ว่าหลังแต่งงานเธอต้องทิ้งทักษะนักรบ เอลิซาเบธปฏิเสธทันที การปฏิเสธครั้งนี้ทำให้คุณนายเบนเน็ตโกรธมาก และยื่นคำขาดว่าจะไม่ยอมคุยด้วยถ้าเธอไม่ยอมแต่งงาน แต่เอลิซาเบธกลับได้กำลังใจที่คาดไม่ถึงจากพ่อ ว่าถ้าลูกแต่งงานพ่อก็จะไม่คุยกับลูก คำพูดนี้ทำให้เอลิซาเบธมั่นใจในทางเลือกของตัวเอง แม้แม่จะขู่ว่าเธอต้องอยู่อย่างลำบากและไม่มีใครปกป้อง แต่เอลิซาเบธยืนยันว่าเธอยอมทนทุกข์ดีกว่าต้องแต่งงานโดยไร้รัก ด้วยความอัดอั้นเอลิซาเบธได้ปลีกตัวเข้าไปในป่า จนบังเอิญเห็นกลุ่มคนปริศนา4คนในชุดดำที่น่าเกรงขาม ในตอนนั้นเธอเองก็ได้พบกับวิกแฮมอีกครั้ง เขาบอกว่าคนเหล่านั้นคือคนขนโลงศพ ก่อนจะพาเธอไปพบกับความลับที่สั่นคลอนทุกความเชื่อ วิกแฮมพาอลิซาเบธไปที่โบสถ์เก่าในเขตอันตราย ซึ่งที่นั่นคือที่อยู่ของกลุ่มผู้ติดเชื้อที่ยังไม่เสียสติ พวกเขามีสติเพราะยังไม่เคยริมลองมนุษย์ การประทังชีวิตของพวกเขาด้วยการกินสมองหมูเพื่อรักษาความเป็นมนุษย์เอาไว้ วิกแฮมเชื่อว่าถ้ามนุษย์และผู้ติดเชื้อกลุ่มนี้อยู่ร่วมกันได้สงครามก็จะจบลง เอลิซาเบธเห็นภาพนั้นก็เริ่มมีความหวังว่านี่อาจเป็นหนทางสู่สันติภาพที่ยั่งยืนที่สุด หลังจากที่เอลิซาเบธปฏิเสธการแต่งงานกับคอลลิน ชาลอตลูคัสเพื่อนสนิทที่สุดของเธอก็มาแจ้งข่าว ว่าเธอตัดสินใจมั่นหมายและกำลังจะแต่งงานกับคอลลินแทน ชาลอตให้เหตุผลอย่างตรงไปตรงมาว่าสำหรับผู้หญิงที่ไม่มีทรัพย์สินอย่างเธอความมั่นคงสำคัญกว่าความรัก และเธอมั่นใจว่าจะสามารถสร้างความสุขในแบบของตัวเองได้ หลังแต่งงานเธอจะไปอาศัยอยู่เขตการดูแลของเลดี้แคทเธอรีน สุภาพสตรีผู้ทรงอิทธิพลและนักรบระดับตำนาน เธอจึงเอ่ยปากชวนเอลิซาเบธให้เดินทางไปเยี่ยมและทำความรู้จักกับเลดี้แคทเธอรีนด้วยกัน จากนั้นคอลลิน ชาลอตและเอลิซาเบธก็ไปถึงปราสาทอันโออาของเลดี้แคทเธอรีน ที่นั่นเอลิซาเบธได้พบกับลูกสาวของเลดี้แคทเธอรีนที่มีสุขภาพไม่ดีนัก และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือการได้พบดาร์ซี่อีกครั้ง ในฐานะหลานชายแท้ๆของเลดี้แคทเธอรีน และเอลิซาเบธก็ได้พาวิกแฮมมาด้วย เพราะเธอหวังว่าจะใช้โอกาสนี้ผลักดันโครงการของเขา เธอเชื่อว่าหากเลดี้แคทเธอรีนสนับสนุน สิ่งนี้จะเป็นจุดจบของสงครามและเปลี่ยนโลกนี้ให้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง วิกแฮมพยายามโน้มน้าวถึงทางออกที่เป็นมิตรต่อทั้งสองฝ่าย แต่ดาร์ซี่กลับไม่เห็นด้วยเลย เขามองออกอย่างทะลุปรุโปร่งว่าวิกแฮมแค่ต้องการเงินสนับสนุน และแผนการนี้เสี่ยงอันตรายเกินไป เลดี้แคทเธอรีนเองก็หัวเราะข้อเสนอนี้อย่างดูแคลน พร้อมยืนยันว่าไม่มีทางที่มนุษย์จะอยู่ร่วมกับพวกนั้นได้อย่างสันติ เมื่อการเจรจาล้มเหลวดาร์ซี่ก็ขอให้วิกแฮมออกจากปราสาททันที สิ่งนี้ยิ่งตอกย้ำความร้าวฉานระหว่างเอลิซาเบธและดาร์ซี่ให้แน่นขึ้นไปอีก เพราะเธอเชื่อว่าดาร์ซี่ทำลายความหวังเดียวของมนุษยชาติเพียงเพราะอคติส่วนตัว ในคืนเดียวกันเอลิซาเบธนอนไม่หลับจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปราสาท เช่นเดียวกับดาร์ซี่ที่กำลังหัวเสียอย่างรุนแรงกับสถานการณ์นี้ เอลิซาเบธจึงตัดสินใจออกมาเดินเล่นข้างนอก แต่เธอกลับได้พบกับคนที่ไม่คาดคิด วิกแฮมปรากฏตัวขึ้นพร้อมยืนยันว่าอุดมการณ์ของเขาเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด และยังบอกอีกว่าดาร์ซี่คือคนวางแผนแยกบิงลี่ออกจากเจน และยังใส่ร้ายว่าเจนแค่ต้องการเงินของบิงลี่ เมื่อเห็นว่าเอลิซาเบธเริ่มคอยตามวิกแฮมจึงใช้โอกาสนี้ชวนเธอหนีไปกับเขา เพื่อไปสร้างโลกใหม่ในอุดมคติตามที่เขาตั้งใจไว้ แม้เอลิซาเบธจะมีอคติกับดาร์ซี่มากแค่ไหน แต่เธอไม่ใช่คนที่ทิ้งครอบครัวหรือศักดิ์ศรีไปง่ายๆ เธอตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอของวิกแฮมอย่างเด็ดขาด เช้าวันต่อมาเอลิซาเบธพบว่าตัวเองอยู่บ้านเพียงลำพัง จนกระทั่งดาร์ซี่ปรากฏตัวขึ้น เขาตัดสินใจเผยความในใจแบบไม่มีใครคาดคิด ดาร์ซี่ยอมรับว่าแม้คนรอบข้างจะมองว่าฐานะของเอลิซาเบธนั้นต่ำต้อย และไม่คู่ควรกับเขา แต่ความแข็งแกร่งและตัวตนของเธอทำให้เขาประทับใจจนถอนตัวไม่ขึ้น เขาได้ตัดสินใจคุกเข่าขอเอลิซาเบธแต่งงาน ในจังหวะนั้นเองแทนที่จะซึ้ง เอลิซาเบธกลับรู้สึกสับสนและโกรธจัด เพราะสัมผัสได้ว่าคำขอนี้เต็มไปด้วยความดูถูกและฝืนใจ เธอจึงถามว่าทำไมเขาถึงทำลายความสุขของเจน ดาร์ซี่ยอมรับว่าเขาเป็นคนแยกบิงลี่ออกมาจริงๆ เพราะเขาเชื่อตามที่คุณนายเบนเน็ตหลุดปากว่าครอบครัวนี้หวังแค่เงิน คำยอมรับของดาร์ซี่ทำให้เอลิซาเบธฟิวขาด เธอมั่นใจว่านั่นไม่ใช่ความจริง และเรื่องเล่าของวิกแฮมยิ่งตอกย้ำว่าผู้ชายตรงหน้านี้คือคนใจดำ เอลิซาเบธตัดสินใจใช้กำลังทั้งถีบและปาข้าวของใส่ดาร์ซี่ ดาร์ซี่ที่ฝึกสายญี่ปุ่นมาได้แต่ตั้งรับและป้องกันการโจมตีท่ามกลางความโกลาหล เอลิซาเบธประกาศก้องด้วยประโยคที่เจ็บแสบที่สุดว่า ต่อให้ดาร์ซี่เป็นผู้ชายคนสุดท้ายบนโลกใบนี้เธอก็จะไม่มีวันแต่งงานด้วย คำพูดนี้ทำให้ดาร์ซี่เสียใจเป็นอย่างมาก และเขาขอให้อลิซาเบธยกโทษให้เขาในสิ่งที่เขาเคยทำพลาดไป ก่อนจะจากไปด้วยความบอบช้ำทั้งกายและใจ หลังจากเหตุการณ์การปะทะเอลิซาเบธก็จมอยู่กับความเสียใจ ส่วนดาร์ซี่ก็ตัดสินใจออกจากเมืองทันทีมุ่งสู่การรบแนวหน้า และเขาก็ได้ทิ้งจดหมายฉบับหนึ่งไว้เปิดเผยความจริงทั้งหมด เขายอมรับที่ก้าวก่ายความรักของบิงลี่และเจน พร้อมเอ่ยคำขอโทษจากใจจริง และท่าแท้ของวิกแฮม ดาร์ซี่เล่าว่าพ่อของเขาตั้งใจจะมอบมรดกให้วิกแฮมจริง แต่จากนั้นไม่นานพ่อของดาร์ซี่ก็ติดโรคระบาดอย่างปริศนาทำให้เขาต้องตัดสินใจปลิดชีพพ่อของตัวเอง เขาก็ได้มอบเงินส่วนนั้นให้วิกแฮมไปแล้ว แต่วิกแฮมกลับใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายจนหมด และกลับมาแบล็กเมลครอบครัวดาร์ซี่อย่างไม่จบสิ้น ที่ร้ายที่สุดคือวิกแฮมเคยหลอกล่อน้องสาววัย 15 ปีของดาร์ซี่ให้หนีไปด้วย เพื่อเป็นการรีดเงินและแก้แค้น นี่คือความเจ็บปวดที่ดาร์ซี่ต้องแบกรับมาตลอด ในจดหมายดาร์ซี่ย้ำว่าเขารักเอลิซาเบธเสมอมา แม้จะรู้ดีว่าไม่มีวันชนะใจเธอได้ เขาจึงเลือกไปสู้ในสมรภูมิที่อันตรายที่สุด พร้อมคำเตือนสุดท้ายว่ากองทัพซอมบี้กำลังเพิ่มพลและล้อมเมืองเอาไว้แล้ว ทุกที่จะไม่มีที่ไหนปลอดภัยและขอให้อลิซาเบธเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังมาถึง ยังไม่ทันที่เอลิซาเบธจะตั้งตัวข่าวร้ายซ้ำสองก็มาถึง เมื่อลิเดียน้องสาวคนเล็กจอมแสบ ถูกวิกแฮมหลอกล่อให้หนีตามไปอย่างที่ดาร์ซี่เคยเตือนเอาไว้ การกระทำของวิกแฮมไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาว แต่มันคือการใช้ลิเดียเป็นเครื่องมือต่อรองในแผนสกปรกของเขา เอลิซาเบธพยายามรวบรวมสติแม้จะเสียใจและรู้สึกผิดกับดาร์ซี่แค่ไหน แต่ตอนนี้ชีวิตของน้องสาวสำคัญที่สุด ในขณะที่บ้านเบนเน็ตกำลังวุ่นวายเลดี้แคทเธอรีนผู้ทรงอิทธิพลก็บุกมาถึงบ้าน เธอมาพร้อมกับความโกรธที่รู้ว่าดาร์ซี่แอบขอเอลิซาเบธแต่งงาน เลดี้แคทเธอรีนประกาศว่าดาร์ซี่มีคู่หมั้นอยู่แล้วนั่นก็คือลูกสาวของเธอ และบีบคั้นให้เอลิซาเบธรับปากว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาอีก แต่เอลิซาเบธผู้เด็ดเดี่ยวกลับปฏิเสธที่จะให้คำมั่นสัญญาใดๆ เพราะเธอเชื่อในสิทธิ์และหัวใจของตัวเอง เมื่อคำพูดไม่ได้ผลเลดี้แคทเธอรีนจึงท้าประลอง แต่เอลิซาเบธไม่ต้องการก่อสงครามกับผู้มีบารมีระดับประเทศ เลดี้แคทเธอรีนจึงส่งคนสนิทยอดนักสู้มาประลองแทน ซึ่งนั่นเป็นการต่อสู้ที่เสียเปรียบ เอลิซาเบธต้องรับมือกับทักษะการต่อสู้ที่รวดเร็วและร้ายกาจ แม้จะตกเป็นรองแต่เอลิซาเบธก็ใช้ไหวพริบจนเอาชนะมาได้ในที่สุด ชัยชนะครั้งนี้ทำให้เลดี้แคทเธอรีนยอมรับในจิตวิญญาณและความสามารถของเธอในจังหวะที่มิสเตอร์เบนเน็ตกำลังออกไปตามหาลิเดียเพียงลำพัง เลดี้แคทเธอรีนที่เริ่มเห็นเนื้อแท้ของเอลิซาเบธจึงยื่นมือเข้ามาช่วย เธอสั่งให้เอลิซาเบธและเจนรีบเดินทางไปช่วยลิเดีย เพราะอีกไม่นานกองทัพจะทำการระเบิดสะพานทุกแห่งเพื่อตัดเส้นทางไม่ให้ซอมบี้บุกเข้าเมืองหลวง ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเธอไปไม่ทัน ลิเดียก็จะติดอยู่ในเขตอันตรายตลอดกาล เลดี้แคทเธอรีนรับรองความปลอดภัยให้กับสมาชิกตระกูลเบนเน็ตที่เหลือ โดยให้เข้าไปลี้ภัยในปราสาทของเธอเพื่อเตรียมรับศึกใหญ่ เอลิซาเบธและเจนรีบควบม้าพร้อมดาบในมือ นี่ไม่ใช่แค่การไปช่วยน้องสาวแต่คือการเดิมพันกับเวลาท่ามกลางสมรภูมิแนวหน้าที่ร้อนระอุ มิสเตอร์บิงลีกำลังทำหน้าที่ปกป้องเมืองอย่างสุดกำลัง แต่ในจังหวะที่เขากำลังจุดระเบิดเพื่อทำลายฝูงซอมบี้ แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อเขาถูกดึงเนคไทเอาไว้ ในวินาทีอันตรายเจนได้พุ่งเข้ามาช่วยได้ทันเวลา การกลับมาพบกันแบบนี้แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ความรักของทั้งคู่ไม่เคยจางหายไปเลยในอีกด้านหนึ่งดาร์ซี่ที่กำลังจะเสียท่า แต่เอลิซาเบธก็เข้ามาช่วยเขาได้ทันท่วงที เธอรีบแจ้งข่าวร้ายเรื่องที่วิกแฮมหลอกลิเดียไปยังโบสถ์ซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ เมื่อดาร์ซี่รู้ว่าสถานการณ์ที่โบสถ์นั้นอันตรายกว่าที่ใครคาดคิด เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่อลิซาเบธคาดไม่ถึง เขาแซงบอกอลิซาเบธว่าลิเดียคงไม่รอดชีวิตแล้ว เพื่อให้เธอละทิ้งความหวังและไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงในที่อันตราย จากนั้นดาร์ซี่ก็มุ่งหน้าไปโบสถ์เพียงลำพังเพื่อช่วยเหลือลิเดีย โดยยอมแบกรับอันตรายทั้งหมดไว้ เพราะไม่อยากให้ผู้หญิงที่เขารักที่สุดต้องเป็นอันตราย แต่สุดท้ายอลิซาเบธก็ได้รู้ความจริง เธอไม่รอช้าและรีบควบม้าตามดาร์ซี่ไปทันที ด้วยความรู้สึกผิดและซาบซึ้ง ดาร์ซี่ลอบเข้าไปในโบสถ์เพื่อหวังว่าจะช่วยลิเดียไปอย่างเงียบๆ แต่กลับพบว่าทั้งหมดคือกับดักที่วิกแฮมได้วางเอาไว้ และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือซอมบี้เตรียมบุกถล่มลอนดอน ดาร์ซี่พยายามใช้เงินเพื่อเจรจากับวิกแฮม แต่วิกแฮมกลับหัวเราะเพราะตอนนี้เงินทองไม่มีความหมายสำหรับเขาแล้ว ความจริงได้เปิดเผยวิกแฮมคือผู้ติดเชื้อ จากนั้นสถานการณ์ก็เริ่มบานปลาย เมื่อซอมบี้ในโบสถ์ก็คลุ้มคลั่งและออกอาละวาด ดาร์ซี่รีบช่วยลิเดียออกมาและสั่งให้เธอหนีไปก่อน ส่วนเขาเลือกรับมืออยู่เพียงลำพัง ท่ามกลางสถานการณ์ปะทะกันอย่างดุเดือด ดาร์ซี่ได้ค้นพบความจริงว่าวิกแฮมคือผู้ติดเชื้อที่ยังคงสติเอาไว้ แผนการของเขาทั้งหมดคือการสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นราชาซอมบี้เพื่อยึดครองโลก อลิซาเบธที่ตามมาติดๆพบเพียงลิเดียที่หนีออกมาเพียงคนเดียวไร้เงาดาร์ซี่ ท่ามกลางฝูงซอมบี้จำนวนมาก เอลิซาเบธตัดสินใจพุ่งเข้าไปในโบสถ์อย่างไม่เกรงกลัว เธอจะไม่ยอมเสียชายที่รักไปเด็ดขาด อีกด้านหนึ่งบิงลี่และเจนข้ามสะพานไปถึงฝั่งปลอดภัยแล้ว แต่ก็ไร้เงาเอลิซาเบธและดาร์ซี่ บิงลี่จำใจเตรียมระเบิดสะพานเพื่อรักษาชีวิตของคนส่วนใหญ่เอาไว้ ในตอนนั้นลิเดียก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมแจ้งว่าทั้งสองคนยังติดอยู่ข้างในนั้น ขณะที่ดาร์ซี่กำลังจะเสียท่าให้แก่พละกำลังของวิกแฮม เอลิซาเบธก็พุ่งตัวเข้ามาช่วยได้ทันเวลาพอดี เธอรีบพยุงดาร์ซี่ที่กำลังบาดเจ็บ ทั้งคู่ควบม้าสุดชีวิตข้ามสะพานในวินาทีสุดท้ายก่อนระเบิดจะทำงาน เสียงระเบิดดังก้องพร้อมกับสะพานที่ขาดสะบั้น ตัดเส้นทางของกองทัพซอมบี้ได้สำเร็จ แม้อลิซาเบธและดาร์ซี่จะได้รับบาดเจ็บและสะบักสะบอม แต่ทุกคนก็ปลอดภัยหลังจากผ่านพ้นเหตุการณ์เสี่ยงตาย ทุกคนก็ได้มารวมตัวกันที่ปราสาทของเลดี้แคทเธอรีน เพื่อตั้งหลักและเตรียมรับมือศึกใหญ่ จากนั้นบิงลี่ก็ได้ขอเจนแต่งงานอย่างเป็นทางการท่ามกลางเสียงแสดงความยินดีจากทุกคน ในขณะที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลองดาร์ซี่ได้เข้าไปขอบคุณเอลิซาเบธที่เสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วยเขา และเผยความลับว่า เขาได้ยินทุกถ้อยคำที่เอลิซาเบธพูดกับเขาตอนที่เกือบหมดสติ เมื่อความจริงใจเปิดเผยความอคติก็หายไป ในที่สุดทั้งสองก็ได้รู้ใจตัวเอง ดาร์ซี่ตัดสินใจคุกเข่าขอเอลิซาเบธแต่งงานเป็นครั้งที่สอง และครั้งนี้เธอตอบตกลงอย่างเต็มใจ ทั้งสองจูบกันและความรักก็ได้เบ่งบานงานแต่งของเจนบิงลี่และอลิซาเบธดาร์ซี่ก็ถูกจัดขึ้นพร้อมกันอย่างยิ่งใหญ่ บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มความหวังและเสียงโห่ยินดี ทุกคนต่างคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ที่สุขสันต์ แต่ในจังหวะที่ความสุขกำลังถึงขีดสุด เสียงคำรามที่คุ้นเคยก็ก้องดังขึ้น วิกแฮมได้ปรากฏตัวพร้อมกับกองทัพซอมบี้จำนวนมหาศาล พวกมันกำลังจะบุกจู่โจมงานวิวาห์ทิ้งท้ายให้ผู้ชมต้องลุ้นตัวโก่งว่าเหล่านักรบกุลสตรีและสุภาพบุรุษจะรับมือกับศึกใหญ่ที่สุดในชีวิตครั้งนี้อย่างไร Pride and Prejudice and Zombie ไม่ใช่แค่หนังซอมบี้ แต่มันคือการนำวรรณกรรมคลาสสิกมาตีความใหม่ได้อย่างชาญฉลาด การต่อสู้กับอคติอลิซาเบธและดาร์ซี่ไม่ได้สู้แค่ซอมบี้ แต่ต้องสู้กับทิฐิในใจตัวเอง จนสุดท้ายพวกเขาได้เรียนรู้ว่า ในวันที่โลกล่มสลายสิ่งที่สำคัญกว่าเนื้อแท้คือคนที่อยู่เคียงข้าง หนังเรื่องนี้เปลี่ยนภาพลักษณ์กุลสตรีที่รอความช่วยเหลือ ให้กลายเป็นนักรบที่ปกป้องตัวเองและครอบครัวได้อย่างสมศักดิ์ศรี จะมีภาคต่อไหมนี่เป็นคำถามของหลายคนและรวมแอดเองที่รอด้วย หลังจากที่หนังทิ้งปมราชาซอมบี้วิคแฮมบุกงานแต่งเอาไว้ ในฉบับนิยายเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังแต่งงานได้ 4 ปี ในเช้าวันธรรมดาอลิซาเบธและดาร์ซี่ได้เดินเล่นและพูดคุยกัน เผลอเพียงเสี้ยววินาที ดาร์ซี่ถูกซอมบี้คืบเข้าที่ลำคอ ในโลกนี้ถ้าถูกกัดที่แขนขายังสามารถกำจัดได้ แต่ที่ลำคอมันคือคำสั่งประหาร เชื้อกำลังวิ่งเข้าสู่สมองและดาร์ซี่เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน กฎของนักรบคือต้องบั่นหัวทันที แต่มีหรือที่อลิซาเบธจะยอม เธอเลือกขังดาร์ซี่ไว้ในคฤหาสน์และควบม้าบุกเข้าไปในลอนดอน เพื่อตามหายาลึกลับ ในขณะที่ดาร์ซี่ต้องสู้กับสัญชาตญาณดิบของตัวเอง เอลิซาเบธต้องบุกสลัมบุกโรงพยาบาลบ้าและเผชิญกับความจริงที่มืดมน ปัจจุบันก็ยังไม่มีการประกาศสร้างภาค 2 อย่างเป็นทางการ เนื่องจากรายได้ไม่ถึงเป้านั่นเอง พวกเราคนดูก็ได้แต่หวังว่ากระแสในสตรีมมิ่งจะกลับมานิยมอีกครั้ง เราอาจจะได้พบการล้างบางซอมบี้ในอนาคต ดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลย